นี่ครับ เมนูวันนี้ ตำไก่ อันนี้เราตำกระเทียมก่อนครับ
ขั้นตอนแรกครับ
ใส่เนื้อไก่ครับใส่เนื้อไก่
ตำกระเทียม
ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนี่เนื้อไก่เราสับไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องสับละเอียดนะครับสับแบบหยาบ นี่ครับ สูตรไม่รู้มาจากไหน
แต่ที่รู้ๆมาจากบุรีรัมย์
โอ้โหเชฟว่ามาจากบุรีรัมย์ครับเชฟนี่เบิ่งหน้าตาเชฟก่อน เชฟขอนแก่นแต่ว่ามาจากบุรีรัมย์ครับ เราก็ตำลงไปครับ
ตำกระจายครับ
ตำจนเริ่มมีอาการแล้วตอนนี้ นี่ครับ
ทำทีๆนะครับ เพราะว่า ผู้หญิงสมัยก่อน เขาจะฟังเสียงครก ถ้าเสียงสากทีๆเขาชอบ
ความลับเริ่มเปิดเผยนะครับ ตำหยาบๆครับ
ทำแบบหยาบใช่ไหมครับมันไม่ไม่ละเอียด
หยาบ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 
อ๋อทำแบบหยาบ
เพราะว่าไก่ปกติไก่เนื้อมันจะเนื้อมัน
เนื้อมันไม่เหนียว
มันเหลวเนื้อมันอ่อนอยู่แล้วไม่เหมือนไก่บ้านถ้าไก่บ้านมันต้องตำแบบหยาบ ไม่ได้เพราะว่า เนื้อมันแน่น ต้องสับละเอียดแล้วก็มาตำ อันนี้สับแบบหยาบๆตำอะไรเดี๋ยวมันก็แหลกแล้ว
เพราะว่าเนื้อไก่ไก่เนื้อเนี่ยมันจะไม่เหนียว
ใช่ครับ อีกสักหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้
ฮัลโหลครับพี่
สักหน่อยอีกสักหน่อยนะครับอีกสักหน่อยตอนนี้เราก็มาเนี่ย
ฮะ
พริกผงครับ
โอ้ยพี่จะมาหาอะไรคนตอนนี้พี่
พริกผง นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเริ่มแหลกแล้วครับเริ่มแหลกแล้ว
ก็คือจะขอจะขอเพิ่ม จะขอเพิ่มอีก ขอขอเพิ่มอีกสองคนดิโอ้หาหาคนทันมาเนาะมาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโทรถามน้องน้องๆก่อน ครับผมครับครับครับ โอ้ยคนเพิ่มสองคน
พอดีสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับใส่
ขั้นตอนต่อไปครับ
พริกผงครับผม
ใส่พริกผงลงไป
พริกผงนะครับพริกผง
หลังจากที่เรา
ตำไก่จนละเอียดแล้วครับละเอียดจนว่าได้ได้ที่แล้ว
ตำไก่จน ได้ที่นะครับ แล้วก็ใส่พริกผงลงไปประมาณสัก
สองช้อน
สองช้อนนะครับ ใครชอบเผ็ดหน่อยก็ช้อนเดียวครับ
อุ้ยอีกอีกหน่อยเดียวพอครับอันนี้รู้สึกว่ามันเกินไปแล้ว <laughs> เพราะพริกผงนี่เผ็ดมากเลย <laughs> พอแล้ว <laughs> เผ็ดมากเผ็ดมาก
อ่า แล้วก็โขลก
ครับโขลกเหมือนเดิมครับ
โขลก
ให้เข้ากันก่อน
โขลกให้พริกเข้ากับไก่นะครับ
โขลกให้เข้ากันครับ ถ้ายังไม่สะใจเราเพิ่มอีกนะครับพริก
ดูสีสันแล้วน่าจะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับเอาอีกสักนิด
ต้องอีกนะครับต้องอีกเชฟว่าต้องเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เติมอีกครับเติมอีก
ประมาณ
อันนี้เชฟตำกินเองแล้วว่า
ครึ่งช้อนครับ
เชฟ ตำให้คนอื่นกินก็ไม่รู้นะครับ เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้ว ดูสีครับสีตอนนี้เริ่มได้แล้ว กำลังออกแดงๆแบบงามๆแล้วนะครับ
อ่า ตอนนี้ พริก
สวยๆแล้ว
พริกป่นกับไก่ก็ เริ่มจะเข้ากันได้ที่แล้วนะครับ
ทีนี้ก็ถึงเวลาปรุงนะครับผม
ขั้นตอนต่อไปครับ
ถึงเวลาปรุงครับ น้ำปลาชูรส นี่ครับผงนัวของเรา อายิโนโมโตะ ใส่หลาย
อืม
หัวงอกครับผม ผมร่วงด้วย ใส่อีกครับใส่ไปอีก
สิบบาทเราใส่สองครั้งครับ
พอแล้วผมพอแล้ว
สิบบาทเราใส่สองครั้ง
เติมน้ำปลาเด็กครับ
ต่อไปก็เติมน้ำเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ เขย่าขวดสักหน่อยให้ตอนมันขึ้นมานะครับ
นี่ครับนี่ ขวดสุดท้ายนะครับ ใส่ไปเลยครับผม พอครับผม แล้วก็โขกครับโขกได้เวลาโขกแล้ว
โขลกแรงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำปลาแดกมันจะฟุ้งใส่ตานะครับตอนนี้
นี่ครับเชฟบอกว่าตำแรงไม่ได้ครับ
หรอ
มันจะกระเด็นเข้าตา
เออ
นี่ครับ
พรุ่งนี้
โอ้โห
เราไปรับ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 กับพี่กับพี่วะ
ดูหน้าตาเชฟของเราครับ
ตอนนี้แต่คืน
แบบ
กลืน
พรุ่งนี้
เอาจริงเอาจังมากนะครับ
คกลงไปทั้งใบแล้วครับ
แบบเอาจริงเอาจังมาก
โอเค ไม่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 ไปเลย
ขั้นตอนต่อไปครับน้ำปลาร้าเข้าที่กับ
นี่ครับ น้ำปลาร้าลงแล้วนะ
อ่า
ไก่
ครับ
ได้ได้โอเคโอเค
ของเราแล้วนะครับ
อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมาพาถามอะไรไปเตอร์
ชิมก่อนนะครับ
อ้วนอ่ะอ๋อลา
รสชาติเป็นไงบ้างชิมก่อน
ลาแล้วน้อง เออ
อันนี้ ขอชิมสักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาลงถ่ายคลิป YouTube อยู่ โอเค แม้ถ้าเกิดว่ารับรับจ็อบมาพรุ่งนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งเข้ามา เพราะว่าพี่หนุ่มโทรมาหาพี่ว่าขอขอคนสองคน
เหมือนขาดอะไรสักหน่อยหนึ่ง
เพิ่มนะ
น้ำปลาแดกน้อยไป ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
ก็น่าไปตัดหญ้า งานสวนเราของเราแหละ
จางไปนิดนะครับ ขาดน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงเราเพิ่มน้ำปลาร้าปรุงรสลงไปอีกหน่อยนึงครับ เพื่อให้
อีกครับอีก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 
ครับ โอเคครับโอเคโอเค
เพื่อให้รสชาติความนัวมัน
อีกครับอีกอีกอีก
เข้มข้นขึ้นมาอีกสักหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อีกครับหน่อยหนึ่งพอครับผม อันนี้ได้แล้วนะครับ
เป็นน้ำปลาร้าปรุงรส สูตรเด็ดนะครับ สูตรนี้สูตรเลียมือเลยนะครับ
นี่ครับสุดยอดครับ
เราก็ทำต่อครับตำตำไปเรื่อยๆ
ตำไปจนแรงครับนี่ดูครับ ถ้าเราตำไปเลยครับ เนื้อของไก่มันจะแบบเนียน เข้ากับตัวพริกผงเลย แล้วความนัวมันจะเริ่มมา ทีนี้ก็ต้องนี่นะครับพระเอกของเรา มะม่วง
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ใส่มะม่วงครับผม เชิญสับเลยครับ
ใส่ใส่ทั้ง
ไม่ใส่ไปทั้งลูกเลย
สับครับผมนี่ครับวิธีสับ เอวดีไม่ดีเขาดวนตรงนี้นะครับ เอวดีไหมโอ้โห นับไม่ไปเลยครับ
นิ้วไม่เอานะครับเอาแต่มะม่วงนิ้วนิ้วไม่เอา
นับไม่ไปเพราะเร็วเกินครับจับเวลาไม่ได้ โอ้โห นี่ครับ ดูครับ ความเป็นเซียน ความชำนาญครับ จะไปเปิดร้านส้มตำก็กลัวคนไม่กินเพราะว่า ถูกติดปากของอันเจ้าของร้านครับไม่ถูกปากลูกค้า
ตำเองกินเองครับส่วนมากจะตำเองกินเอง
ขายไม่ได้ครับขายให้ตัวเอง
ขายไม่ได้
มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ
เม็ดเราไม่เอานะครับ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
เม็ด ขม
นี่กำลังดีครับ มะม่วงกำลังเปรี้ยว โขกต่อไปครับ นี่ครับ พอโขกเรียบร้อยแล้วนี่ครับใบมะกรูด ใบมะกรูดของเรา
มะกรูดตามลงไปครับ ใบมะกรูด
แล้วก็ตามด้วยหอมแดง
ใบมะกรูดเตรียมไว้พอประมาณนะครับ แล้วก็โรยลงไป
นี่ครับ
ใบมะกร
มะกรูดปลูกูเองครับอยู่
ด อ่าต่อไปก็เป็นหอมแดงครับ
ข้างหลังครับ
หอมแดง อ่าหอมแดงที่ซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับโอ้ย
หอมแดงโรยลงไป
เนียนกริบ นี่ครับ
ตำต่อครับ
สายตำครับ
ตำตำอย่างเดียว
นี่ครับดู อันนี้คนตำนะครับ อันนั้น อันนั้นกำลังเช็คอัน
อ่า
ยอดไลค์อยู่ว่าจะมีคนเข้ามากดไลค์ใน
ฝากกดไลค์ติดตาม ตำไก่ของ พวกเราด้วยนะครับ
นี่ครับ เราจะมีแบบเมนูแปลกๆมาตลอดครับ ก็ไม่ได้ว่าแปลก แต่อาจจะเป็นแบบ เหมือนคนไม่เคยได้ยิน
รอบหน้ารอบต่อไปเราอาจจะมีเมนูแปลกๆมาให้
อืมนี่ครับฟังเชฟ
ทุกท่านได้รับชิมรับชมครับผม
เชฟชิมมันครับ ในในที่ในทางนะ ลองชิมดูครับ เป็นยังไงบ้าง ชิมหน่อย
โอ้
อืม
สุดยอดครับสุดยอด
ได้ครับ โอ้โหได้
Go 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 go
เอฟซี F
สุดยอดครับสุด
go
เชิญเชิญเอฟ
ยอดครับ
ซี ชิมหน่อยได้ อือหือ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
นัวครับ นัว
Go go go.
สุดยอดเลย
โอ้โห นัวครับนัว นี่ครับ เมนูเด็ดครับ
ตำไก่
ตำไก่
ขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม